Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me, but she got me, she got me, she got me.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมแก้วเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมก็ผมจะมารีวิวตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสอง นะครับผมก็เป็น Minecraft PE เวอร์ชันล่าสุดนะครับก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ จะถูกเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาตอนเข้าเกมแบบนี้นะครับผมมันก็จะเขียนว่า Minecraft เฉยๆนะฮะเป็น Minecraft Beta นะครับผม แล้วก็สำหรับวิวพื้นหลังแบบนี้ดูเหมือนจะสวยขึ้นนะฮะดูมันกว้างๆแปลกๆนะครับผม ก็สำหรับเวอร์ชันใหม่นี้จะดูแปลกตาจากเวอร์ชันเก่ามากนะครับซึ่งผมไม่คุ้นเลยนะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่าผมกลับมาทำช่องนี้แล้วนะครับผมกู้คืนได้แล้วนะฮะผมก็เข้าได้แล้วนั่นเองที่คลิปหายนะครับผมไม่ใช่คนลบนะครับมีคนที่เข้าได้ที่ผมตอนนี้ผมเข้าไม่ได้นะเขาลบเขาเขาลบออกนะฮะอืม โอเคไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาทำกันใหม่ก็ได้นะครับในเมื่อเรากู้คืนได้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดตัวเกมนี้เลยดีกว่านะฮะสำหรับอ่า store ก็มีของเหมือนเดิมนะครับผม ปกตินะฮะเป็นแบบหน้าตาแบบใหม่นะฮะ แล้วก็สลับตรง Play นะครับตรงคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น เอ่อเซิร์ฟเวอร์ coming soon นะฮะที่กำลังจะมาเร็วๆนี้น่าจะเป็น ของ Minecraft เขาที่จะมาใส่ไว้นะฮะโอเค ตรงนี้ก็เป็น friend นั่นเองนะฮะสามารถ add เพื่อนได้นะฮะ ก็สลับ map ตรงนี้ก็จะเพิ่มเยอะมากนะฮะจะ มีเยอะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ตรงตอนสร้างโลกนะครับก็จะ เปลี่ยนไปเยอะมากอีกเช่นเคยครับตรงนี้ นะฮะก็ ไอตรง map พวกนี้ครับเป็น bonus chest นะครับเวลาเข้าไปใน map นะครับมันก็จะเป็นกล่องที่มีอ่าของให้เราอยู่นะครับเป็นโบนัสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอพวกอ่าเปิดโหมด ที เอ็น ที เปิดโหมดอะไรต่างๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโหมดอะไรบ้างนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูใน map กันเลยดีกว่านะครับเมื่อเราสร้างนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาจะไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตอนตอนโหลดอ่ะตอนโหลดมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่าก็สำหรับ คลิปอ่าของช่องแก้วคงนะครับผมไม่ได้พูดนะผมเพราะว่าผมอัดตอนเที่ยงคืนนะ ก็สำหรับคลิปนี้อัดตอนบ่ายสามนั่นเองนะผมก็เลยพูดได้นะฮะโอเค ก็สำหรับ bonus chest ก็จะเป็นอันนี้เลยนะฮะมันจะเป็นแบบกล่องที่มีของอยู่ข้างในนะครับเป็นโบนัสให้เรานะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผม มาดูสำหรับอ่าการตั้งค่าหรือว่า ไอเทมกันเลยดีกว่านะฮะก็สำหรับเวอร์ชันนี้จะเพิ่มมาเยอะมากนะฮะเช่นนกแก้วนะฮะกระจกสีนะฮะแผ่นเพลงนะครับแล้วก็ธงไม่ใช่ธงนี่ครับเป็นอ่าน่าจะธงแหละเป็นแบนเนอร์นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกอะพลุนะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับอ่าตรงหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตรงตอนตอนหยิบของนะครับมันจะมีสอน craft ด้วยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับการสอน craft ของมันนะ ก็อย่างเช่นปีกอย่างเงี้ยมันไม่มีให้ craft เนาะเอาอ่านมาก็ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเป็นไฟแช็กแล้วกันนะฮะนี่ฮะ มันก็จะสอนอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องใช้เหล็กกับอ่าไอตัวนี้เนาะ เออเหล็กกับไอ้ไอ้นั่นนะฮะ flint and steel อะไรนั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ มาดูของในแต่ละช่องกันเลยนะฮะช่องดาบก็จะเป็นของอาวุธประมาณนี้นะฮะพวกเกราะก็เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเกราะสีอะไรนะฮะอืม ก็ดาบก็จะให้เลือกเหมือนกันนะเนี่ยครับก็มีสอน craft นะครับผม ก็สำหรับ Minecraft ก็พัฒนาไปประมาณนี้แล้วนะฮะ สำหรับ Minecraft มือถือนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างกันบ้างนะฮะก็จะมีพลุอยู่นะครับอันนี้เป็น book book อะไร book อะไรสักอย่างนะครับเป็นหนังสือนะเออแล้วอันนี้ก็เป็น เป็นธงนะครับอันนี้เป็นธงนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันนะครับผม น่าจะปักไว้ได้เฉยๆนะฮะเป็นเอาไว้ตกแต่ง ประมาณนั้นมั้งครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นบ้างนะฮะ แล้วก็พวกพลุนะครับผมอันนี้เป็นพลุ นะครับเดี๋ยวผมจะ มาดูพลุนะครับนี่นะฮะเมื่อเราจิ้มเข้าไปมันก็จะ จุดประมาณนี้นะฮะเออ ผมจะมาดูอ่าช่องนี้ดูนะฮะอ่าช่องนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะให้เรากดตรงรูปแว่นขยายนะฮะ รูปแว่นขยายนี้จะมีเยอะมากนะครับมันจะมีกระจกสีด้วยนี่ครับที่ผมบอกไว้ตอนเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมีกระจกสีนะครับมีสอนคราฟด้วยนะครับนี่เอาเอาสีของดอกไม้นะครับมามาย้อมสีให้กระจกนะฮะก็จะสวยงามมากขึ้นนะเวลาสร้างบ้านสร้างอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง วางดูนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยครับผม ก็สวยขึ้นนะครับผมว่ามันแปลกตาดีนะฮะ มันก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะมันก็ใสดีนะฮะโอเค ก็สำหรับคนที่รอคอยของพวกนี้นะครับมันก็มาแล้วนะฮะน่าจะสมใจกันแล้วนะครับสำหรับคนที่รอ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับผมสำหรับข่าวสารต่างๆก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะที่พวก อ่าคนอื่นๆเขาทำข่าวสารออกมานะครับว่าจะมีของอะไรเพิ่มบ้างนะฮะอันนี้เป็นกล่องเพลงนะฮะน่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือแผ่นแผ่นเพลงนะฮะน่าจะเพิ่มเพิ่มเข้ามานะ อันไหนที่ผมบอกผิดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ รู้รายละเอียดอะไรมากนะฮะโอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมไปดูพลุนะครับที่มันเป็นสีกันบ้างนะครับผม ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรฮะ เป็นพลุอีกเช่นเคยนะแต่ผมไม่รู้วิธีใช้นะครับผม ใครที่รู้วิธีใช้นะครับก็บอกได้นะครับผม นี่เป็นพลุนะครับ นี่ครับดูนี่เลยนะฮะ ก็สวยงามนะครับ เวลาจุดกลางคืนนี่ก็สวยนะฮะเวลากดตรงนี้นะครับก็จะมี achievement วิธีเล่นด้วยนะครับเนี่ยวิธีเล่นก็มีสอนนะครับอืม มีวงจร redstone อะไรด้วยนะครับอืมสุดยอดครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ Minecraft ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่มีคำว่า พี อี นะครับจะเป็น Minecraft เฉยๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะพาไปดูอ่านกแก้วด้วยนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่ามีไข่ของนกแก้วหรือเปล่านะครับไว้ไว้เสกนะครับถ้าไม่มีก็คงต้องหาในป่า jungle นะฮะไปหาดูได้ฮะ เห็นว่ามีนกแก้วอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามีไข่นกแก้วอยู่หรือเปล่านะ เออโอเคโอเคเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ จะลองดูทีละอันนะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะฮะไม่ใช่ นี่ไข่อันนี้ไข่วัว อันนี้หมูนะครับ อันนี้แกะ อันนี้หมา อันนี้อ่าหมี อันนี้แมว เอ่ออันนี้วัวเห็ด แล้วนกแก้วอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมไม่เคยไม่เคยเห็นนะเนี่ย มันมันแปลกๆนะครับอันนี้ นั่นไง นี่ไงครับไม่ต้องไปหาในป่าแล้วนะครับเราเสกได้แล้ว เป็นนกแก้วประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่า เลี้ยงได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าบินได้ครับเนี่ย คิดดูมีเสียงบินด้วยครับเมื่อกี้ เป็นเสียงปีกของมันนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ add-on แต่อย่างใดนะครับเป็นตัวเกมจริงนะครับเป็นตัวเกมแท้ที่ผมโหลดมาจาก Play Store เลยนะครับไม่ได้ไปโหลดของ ของปลอมของ fake มานะครับที่เอามาแจกนะฮะอันนี้เป็นของจริงเลยทางผู้ผู้พัฒนาเขา ทำออกมานะครับเป็นนกแก้วของจริงนะ โอเคนะครับสำหรับตัวเกม Minecraft เวอร์ชันใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรีวิวไม่ค่อยละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็พยายามรีวิวหมดแล้วนะฮะมันก็มีของใหม่ประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับผม จะได้แบ่งปันความรู้กันนะฮะ ก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับลิงก์แบบ เอ พี เค นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับ แล้วก็จะแปะลิงก์แบบโหลดแท้ไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะซื้อของแท้นะครับผมอ่าโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าผมเนี่ยกลับมาทำช่องนี้แล้วนะครับก็ จะได้กลับมาดูผมนะฮะแบบบางคนเนี่ย unsub ไปแล้วก็มีนะฮะอ่ะ โอเคผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ